8 กิจกรรมที่จะบอกว่าการนอนของคุณนั้นมีปัญหาแล้วนะครับ หมอจะมาพูดถึงแบบทดสอบความง่วงนอนในกิจกรรมและก็สถานการณ์ต่างๆ 8 อย่างนี้ ในแต่ละกิจกรรมเราตอบคำถามได้ 4 ระดับ เราจะมีการให้คะแนนในแต่ละกิจกรรม 0 คือไม่เคยง่วงนอนเลยในกิจกรรมเหล่านี้ 1 คือเคยง่วงบ้างเล็กน้อย 2 คือกลางๆ 3 เนี่ยคือบ่อย เราหลับในกิจกรรมเหล่านี้บ่อยเลยนะครับ ข้อที่ 1 เคยไหมที่อ่านหนังสือเนี่ยแล้วเราหลับไปให้คะแนนมา 0 1 หรือ 2 หรือ 3 เดี๋ยวเราบวกคะแนนแต่ละข้อไปเรื่อยๆ ข้อที่2นะครับคือเคยไหมนั่งดูทีวีแล้วหลับไป ข้อที่3นะครับเป็นการนั่งอยู่ในที่สาธารณะแล้วหลับไป เช่นอะไรบ้าง ในโรงหนังหรืออยู่ในห้องประชุมแล้วหลับไป ข้อที่ 4 เป็นผู้โดยสารเนาะที่นั่งอยู่บนรถนะต่อเนื่องยาวๆ เกิน1ชั่วโมงขึ้นไปแล้วเราหลับเป็นบ่อยขนาดไหน ข้อที่5เนี่ยคือเอนตัวลงไปนอนหลับมีการนอนกลางวัน หรือว่าเราต้องนอนกลางวันเนี่ยบ่อยขนาดไหน ข้อที่ 6 คือการที่เรานั่งคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วเราหลับไประหว่างที่คุยเลยนะเป็นบ้างไหม ข้อที่ 7 ทานอาหารกลางวันแล้วเนาะมื้อนั้นไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนั่งอยู่เงียบๆคนเดียวเนี่ยแล้วหลับเป็นบ่อยขนาดไหนครับ ต่อมาข้อที่ 8 คือการขับรถเราเป็นคนขับเองเนาะแล้วหลับระหว่างติดไฟแดงเนี่ยเป็นบ่อยขนาดไหน แต่ละข้อเนี่ยคำตอบก็จะเป็น 0 1 หรือ 2 หรือ 3 แล้วเอาทั้ง 8 ข้อ 8 กิจกรรมเนี้ยบวกรวมกัน ถ้าคะแนนที่คุณได้เกิน 10 คะแนนขึ้นไป แสดงว่าคุณมีปัญหาการนอนหลับอย่างมากแล้ว ต้องไปพบแพทย์ อย่างหนึ่งที่เรากังวลเนาะคุณอาจจะมีเรื่องของ sleep apnea การหยุดหายใจขณะหลับทำให้การนอนของคุณตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพและคุณง่วงกลางวันบ่อย แล้วก็ยังมีโรคอย่างอื่นๆอีกเนาะแต่บ่งบอกว่าการนอนของคุณไม่มีประสิทธิภาพ และคุณมีการง่วงตอนกลางวันเนี่ยที่บ่อยเกินไป ถ้าเกิน 10 คะแนนต้องไปพบแพทย์แล้วนะครับ